ครั้งแรกเลย โอ้โห <laughs> ไว้ใจได้ใช่ไหม ภาษาปากกากยอวันละสามประโยค พี่ทำอะไรทำเลย ก่อนก่อน เย้ได้ปลากว่านี้ได้อีกไหม ปากซีดได้กว่านี้อีกไหม เดี๋ยววันนี้คือวันที่เราจะไปทีรอซูกันนะคะทุกคน แล้วก็ตอนเช้าเราก็จะกินข้าวเช้าไปก่อน โดยที่ทริปของเราวันนี้ก็คือ นั่งรถออกไปห้านาที แล้วก็ไปต่อเรือ แล้วก็นั่งรถต่อ แล้วก็เดิน เอ้า มันได้แล้วนี่ มากินข้าวกันครับ ทุกคลิปที่กูกินข้าวจะติดได้ขิงกินข้าวด้วยเสมอ ถือว่ายินยอมไหม
ไม่ยอมว่าไม่ไป
ยินยอมนะ ไม่ผิดหลักโตมาไม่ไม่มาฟ้องครูทีหลังนะ เดี๋ยวเราจะไป แต่ว่าเรายังกินข้าวไม่เสร็จ แต่รถมารอ เอาเรือขึ้นรถแล้ว เรือปัญหาคือเรา อืม
สรุปเรานั่งรถเก๋งไปรถเก๋งคันนั้นอะ
เพราะว่า อ๋อ ซิตี้เหรอ อืม นึกถึงไปกินข้าวที่คอยโอ่งอ่างเลย ร้านอาหารอินเดียอืม ทำถึง กูอยากรู้ เคยกินอาหารอินเดียปะในไทยอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคย
คือเขาอะทุกเมนูเขาอะใส่ชีส แต่กูอยากรู้ว่าชีสที่เขาใส่อะคือเขาทำเองไหม
ไม่รู้ที่อินเดียเราทำเองมาที่นี่น่าจะไม่ปะน่าจะซื้อ
คือเมนูหนึ่งอะมันถูกมากเว้ย แบบ ถ้าเทียบกับการใส่ชีสในปริมาณนั้นกับราคา ก็คือไม่แพง แต่กูว่าเขาอาจจะทำเองก็ได้นะ
เฮ้ยเราอาจจะต้องนั่งรถสองแถวไปป่ะแล้วก็มีเรืออีกนิดหน่อย
มึงว่าใช่ไหมล่ะ
แหมมึงก็ตอบกูหน่อยก็ได้กูก็ถามอย่างนี้แหละ
จนเขาขึ้นเสร็จจะสตาร์ทรถออกโดยทิ้งเราไว้นี่แหละ
เขาบอกว่าออกไปเป็นครึ่งไหมอ่ะ
จริงๆเหมือนแบบ คือถ้ารถมาก็คือควรพร้อมแล้วอะไรเงี้ยมึงฝนก็ไม่ นั่งเรือฝนจะตกปะ อาจจะหรืออาจจะไม่ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกเลย ระหว่างทางที่ไปน้ำตกเลยค่ะให้ดู เรือที่นู่น
ลองไปดู
นั่ง พี่บอกว่าน้องพายเลยสิบสามกิโล
ให้ถ้าถ้าจะพูดจะลองพายจะพูดรู้แยกลำเลยนะ
<laughs> พี่เอามาเผื่อว่า เย้ไปแล้ว โคตรชิล เกดหันหน้ามาเอาหน้าออกมา สรุปโดนต้นไม้ฟาดหน้า เย้
ไม่หัน
ไอ้ขิงกำลังแบบ safety first เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของตัวเอง
เลือกเพลงเลยตอนนี้เพลงอะไรอยู่
เกด โอ้โหติดต่อไม่ได้สิบชั่วโมงเท่ากับ เกด
ไม่ตอบ
เกด โอ้ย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  adventure adventure สุดๆชอบว่ะ นี่เราจะลงเรือกันตรงนี้ เราต้องหาที่ลง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 แปลว่าไม่ใช่หน้าท่องเที่ยวจริงๆมึง ไม่มีใครเลยนอกจากเรา คุณลุงคะปกติช่วงนี้มีคนมาเที่ยวไหมคะ
เที่ยว
หรอไม่ใช่พวกหนู
เที่ยว ถ้าจะล่องไปไหลลำแล้ว
อ๋อ
ล่องไปแล้ว
ไม่ใช่พวกหนูแค่คนเดียวใช่ไหม
เขาจะล่องแล้วไง
ไม่ใช่ไปถึงมีแต่พวกหนูสี่คนในน้ำตก
<laughs> มีมีครับ
หนูจะเหงา หนูต้องเดินลงไปใช่ไหม
เมื่อเช้าก็มาหาที่นู่น เอารถคนอื่นไป
คุณลุงได้ขึ้นไปไหมช่วงนี้น้ำตก สวยไหมคะ
สวย น้ำเยอะครับ ช่วงนี้น้ำตก
เดี๋ยวดูดูว่าฟ้าจะเปิดแค่ไหน โอ้ย พี่ต้องอยู่หน้าคนหลังคนเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่เดี๋ยวหนูจะช่วยพายนะพี่
ได้
เมื่อยแขนแล้วบอก
อันนี้พี่มาครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครั้งแรกเลย
ผมก็ครั้งแรกเหมือนกัน
โอ้โห <laughs> ไว้ใจได้ใช่ไหม อ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิ
กำลังคิดอยู่ว่านั่งไหนดี
นั่งกลาง ให้มันทวงทวงโอ้ยโอ้ย แค่คนเดียวก็จะไปแล้วนะ แพรจะไปเองโดยนี่แหละ เกดนั่งกับกูไหม หรือผู้กันจะนั่งกับกูใครนั่งกับกู เพราะว่ามันว่ายน้ำไม่เป็น
ถ้ากลัวนะไม่เป็น
เร็ว
ไม่ว่านะคนเรียนเป็นใช่ไหม
ค่อยๆค่อยๆ เกดนั่งหน้าเลย นี่กล้องวงจรปิด ทุกคนเกดขิง เย้ let's go let's go เอาน้ำโดนเท้าแล้วโอ้ยฟินว่ะฟินว่ะฟินว่ะ
โอ้ย
โคตรดี พี่พายบ่อยไหม
ครั้งแรก
เออพี่บอกครั้งแรก นี่นี่เพิ่งมาอยู่ตากเลยนะพี่บอกนี่เพิ่งเพิ่งมาอยู่เลยนะ
พี่รู้ไหมว่าเพื่อนหนูประสบการณ์ขับรถหนึ่งปีพาหนูขับขึ้นมาพันกว่าโค้ง ความเชื่อใจหารสี่
เออไม่น่าจะเชื่อ
ประสบการณ์ครับ
เนี่ยไม่ถ้าไม่ทำบุญอาจจะไม่ได้ขนาดนี้
คือตอนมา ไม่ ใช่ตอนมาก็คิดแค่ว่าน้ำตก
ไม่ได้คิดถึงตอนเดินทาง
ไม่ไม่ได้คิดถึงตอนเดินทาง
อุ้ยน้ำเย็นมากกับมึงเอาน้ำจุ่มเท้าเอ้ยเอาเท้าจุ่มน้ำ
นะ เอาน้ำจุ่มเท้า
อุ้ยโคตรเย็นอ่ะเย็นกว่าน้ำที่เรากินเมื่อเช้าอีก ฟินฟินฟิน ช้าช้า
ถ้าแม่เห็นน้ำแดงขนาดนี้ตกใจแน่บอกเลย
พี่ถ้าน้ำป่ามาสีอะไรอ่ะ
ก็สีอย่างเงี้ยครับโอ
<laughs>
โอวันตีนะครับ
อ้าวแล้วมันมีช่วงที่น้ำใสแบบใสกิ๊กไหมคะหรือว่าน้ำมันก็
มีครับมี
อ๋อพี่ พอพี่พูดมาบอกว่าอ๋อมันก็เป็นอย่างนี้ทั้งปีแหละอะไรอย่างนี้อ๋อเริ่มปลอดภัยแต่อันนี้ก็คือ
อันนี้น้ำลึกขนาดไหนอะ
แสดงว่าน้ำมันกำลังลงจากเขามาป่ะมันก็เลยขุ่น
ใช่ครับอันนี้กำลังลง
อ่าเห็นไหม
น้ำมันยืนได้ไหมอะคะ
กินได้ครับเพราะว่าแม่กรองเสร็จละ
ลองลงไปดูสิครับ
อ๋อมันยืนได้
<laughs> นี่มึงลองเท้าจุ่มลงไหม
โอ้โหมึงอย่าทำให้ศูนย์ถ่วงมันเปลี่ยนนะ
โอ้ สุดยอด อุ้ยเบาๆได้ยินเสียงน้ำแล้วสดชื่นชุ่มฉ่ำ
งดติดต่อสิบชั่วโมงกูไลฟ์สดค่ะ
พูด โอ้ นี่ว่าที่เขามากันอ่ะ อ๋อช่วงน้ำใสอาจจะเป็นช่วงไอ้นี่ไหมปลายฝนเหรอ อู้
ว้าว
เฮ้ย
แม่กูด่าแน่เลย
ถ้าแม่เห็นคลิปนี้
เออถ้าแม่เห็นคลิปนี้ก็
แปลว่าหนูยังอยู่ <laughs> ค่อยไป ไอ้นี่เอา
โหสีน้ำคือแบบ
grading สีเอา
ไปปรับสีใน Lightroom ได้เปลี่ยนสีน้ำตาลเป็นสี
ปัญหาไม่ใช่ว่าไปปัดอะไรหรอก
ปัญหาคือตอนนี้เหรอ
ปัญหาคือตอนนี้แหละ
แต่เหมือนมันไม่ลึกมากปะ
โอ้โหน้ำขิง
สักหน่อยปะล่ะ
มึงโดดลงไปเลยไหม
ลอง test test ได้ test ได้
มันยืนได้นะ
มึงรู้ได้ไงว่ามันยืนได้
เฮ้ยมึงลองเงียบๆก่อนฟังเสียงนกบ้าง กูจะถ่ายคลิปให้มันได้ mood
อ่ะ พอละแค่นี้พอ
เงียบได้กี่นาทีเนี่ย
เงียบไม่ได้คือแค่นี้ สามนาทีมีเสียงใคร
อุ้ยฟินว่ะ
กูไลฟ์สดเลยดีไหม
โอ้ยเพื่อนใจเย็น
เที่ยวไปด้วยกัน
ลูกอะไรอ่ะ
มันเดือดครับ
อ๋ออันนี้มะเดื่อน้ำเหรอคะใช่ไหมหรือมะเดื่อ
มะเดื่อ
ก็เดือบกไง
เฉยๆ
ธรรมดา
ก็อยู่บนบก
มะเดื่อหนาว
อ๋อไม่เคยเห็นมะเดื่อ
กูไลฟ์สดให้แม่ดูนี่นะแม่แม่แม่หนูอยู่เนี่ย
แม่ตื้อ
แล้วแม่นั่งสวดมนต์อยู่บ้าน
พี่รู้ทุกต้นเลยไหมต้นไม้ หรือเกือบเกือบ
บางต้นก็ไม่รู้ครับ
อย่างต้นนี้สวย
ต้นไหนไม่มีที่ไหนต้น
ๆนี่ไงต้นนี้ที่โน้มลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออลูมิไลครับ
อลูมิไลท์
สัตว์อะไรไม่รู้
อ๋อ
ชื่อวิทยาศาสตร์
<laughs> ทำไมชื่อแม่งอินเตอร์จังวะ <laughs> ก็ว่าอยู่ อ๋อ
แต่รูปอะ พวกเวลาเห็นน้ำชอบคิดเองว่ายืนได้
เพื่อนกู
ไม่นี่ตลอด
เกินคน
ยืนได้นี่หว่า
จริง
คนที่เหนือคน
โอเคเดี๋ยวกูต้องไปปรับสีน้ำจริงๆแล้วแหละ
ไอ้รูมเลย
กูจะปรับให้แบบฟ้าเลยฟ้าน้ำทะเล
ให้ฟ้า ฟ้าแบบสดใส
หลอกคน
เข้าใจคำว่าติมือไม่พายเอาตีนลาน้ำแหละ กูเองเนี่ยแหละ โคตรฟินน้ำโคตรเย็น
เฮ้ยสวยจัง
ใช่ปะ
นี่คือยังมาไม่ถึงไหนก็กูสวยแล้ว อันนี้คือต้องพายไปไกลมากไหม
สิบสามกิโลไหมคะ
ก็ ประประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมง
โอ้ พี่พูดจริงปะเนี่ย
จริง
โอ้
โอ้โห
โห คุ้มแล้วมึงสามพัน
พี่มีซิกแพคยังไหนทุกวันเนี้ย กูต้องอยู่บนนี้สามชั่วโมง
แต่ถ้าช่วงนี้ก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
เพราะน้ำแรงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค
รู้สึกดีใจขึ้นมา
ดีใจเฮ้ยอย่างน้อยก็ไม่ต้องเดินนะเว้ย
อุ้ยข้างหน้าสวยนะ
ข้างหน้าเขาจะเรียกว่าถ้ำผาโว
อุ้ย ถ้ำผาโว มีขึ้นไปได้ไหมคะ
ไปไหมล่ะคนแรก
ลองไปไหมพี่
คนไทยคนแรก
คนไหนคนแรกเลย
ฝาถ้ำนี่จะมีรังต่อกับรังผึ้งอยู่นะครับ
อ้าว
เอาเลยใคร
ด้านหนังสติ๊กมาไหมพี่
อ้าวแล้วข้างในไม่มีเนี่ยครับค้างคาวอะไรอย่างงี้
น่าจะมีครับพี่
โอ้ยงดโซเชียลสิบชั่วโมงของกูไม่มีอยู่จริงละ
อืม อันนี้คือถ่ายลงพร้อมลง story เลยปะ
พร้อม
โอ้ ส่วนมากถ้าคนตากเวลาถ้าเขาจะไปเที่ยวกันเขาไปเที่ยวไหนคะ เที่ยวทีลอซูไหม หรือว่าจะเบื่อ
หมายถึงคนในต่างกันเหรอครับ
เดินพารากอน ใช่ค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ผมอยู่ห่างอ่ะ
เออเพราะว่าออกไปข้างนอกก็ยากแล้วอะ
ใช่มันแบบทางมันดูแบบ
ดูจะเหนื่อยมากกว่าจะได้เที่ยว
ทางมันดูแบบมายากมาก ดูไม่น่าออกไปไหนเป็นหนูหนูคงนอนอยู่บ้านไม่ไปไหน
เออมันสวยนะเนี่ย
อ๋อ สวยจริง
บางคนเขาก็มาเที่ยวนี่บางคนเขาก็ไปเที่ยวที่อื่น
อืมถ้ามาเที่ยวนี่คือเอาเรือมาเองเลยป่ะคะ ทุกบ้านมีเรือของตัวเอง
ไม่ ทุกบ้านไม่มีเรือครับ
อ๋อ
มีเฉพาะรีสอร์ท
อ๋อ ก็เหมือนเขาก็ต้อง
เขาก็ต้องมาซื้อเหมือนกัน
ให้เออให้รีสอร์ทพามาเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
อุ้ยสวยอ่ะ
คือนะ
แล้วเปโตะลอซูอยู่ไกลจากที่นี่ไหมคะ
ก็ถามว่าไกลมันก็ไม่ไกลครับพี่
เคยไปไหมคะ
ยังไม่เคยเลยครับขี้เกียจเดิน
<laughs> ขนาดคนพื้นที่ยังขี้เกียจ
เออขนาดคนไม่ได้อยู่อยุธยาแล้วเราไม่ต้องไปหรอกนะนะ
แล้วเราเป็นใคร
คนคนหน้าเคยไป
หรอ
ไม่หมดแล้วกล้าม
พี่ไปเปโตะลอซูมาเป็นไงบ้างคะ ดีครับ เดินเท่าไหร่นะพี่
เอาที่แรกเราจะบอกพอเลย
โอ้โห มึงต้องมีเวลาสักเดือนหนึ่งวะ
เออต้องลาสักเดือน
แบบว่า
ลาออกอ่ะ
เอาดูเลยลาออก
เออ
พอมีเวลาสักหน่อยไหม สักเดือนหนึ่ง
กูไม่ไหวแล้วปวดแขนกูเลิกถ่ายแล้ว
เออเฮ้ยแต่ข้างหน้าสวยว่ะมึง
แค่นึก <laughs> แค่นึกภาพว่าต้อง ค่ะ
โอ้ยใช่ตรงนี้ปะวะที่มันมีน้ำตกย้อยลงมา
เฮ้ยสวยว่ะ
ถ้าช่วง
ยังยังพี่
ยัง
อ๋อไม่ใช่อ๋อ
ยัง
ใจเย็นรีบเลยรีบเลย
อันนั้นคนละที่อะค่ะ
ใช่ครับ
แปลว่ามี อุ๊ยพี่จะเอาหัวหนูไปฟาดโขดหินปะเนี่ย อุ้ย
สวยอ่ะ
เออ ขิงดูดิ มึงช่วยอธิบายสภาพพื้นที่หน่อยดิ
เออ มึงเป็นนักภูมิศาสตร์
ไม่รู้กูไม่ได้เรียนธรณี
<laughs> เฮ้ยผีเสื้อผีเสื้อ
สามสาย
อันนั้นมันพอพี่
เอา <laughs> ผีเสื้อ แล้วใครเอาขวดน้ำมาไว้อย่างนี้ไม่น่ารักเลย
ตอนน้ำท่วมครับ
อ๋อ แต่เขาก็ อ๋อ อ๋อ น้ำท่วมตากนี่ท่วมถึงยังขนาดไหนคะ หรือว่าแค่ท่วมแถวนี้
ใช่ตอนตอนตอนปีห้าสี่เย็นหนักครับ
อ๋อ
ก็รีสอร์ทนี่จมไปครึ่งหนึ่งอะพี่
โอ
โห
้
รีสอร์ทอยู่ ก็ไม่ได้ต่ำมากไหมอ่ะถือว่ามันก็ต่ำ
กูถ่ายอะไรที่มันหวาดเสียวดีกว่า โอ้สีน้ำแบบสีส้มอะสีโอวัลติน สีสวยสดใส
เลย
<laughs> เลยใช่
สดใสเลย
ปกติน้ำมันก็เป็นสีแบบนี้อยู่แล้วไหมเวลาพาย
ไม่ครับ
ไม่
พี่เขาบอกว่าน้ำมันมาอุ้ยปลาเหรอ ตัวอะไรอะพี่วัว
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าถึงว่าได้กลิ่นอะไรแบบไหน
หมา
น่าจะประมาณนั้นเลย
คือได้กลิ่น
ตอนนี้น้ำขึ้นมากันนะ
ตอนแรกนึกว่าใครตด <laughs> ก็เลยยังไม่ทัก <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเขิน
น้ำแปลกๆก่อนหน้านี้มีมีคนมาใช่ไหม
อุ้ยดูตรงนั้นดิ
มีคน
หินย้อย
มีโอเค
อุ้ย อะไรหล่น
มันเดือนโหลดครับ
นึกว่าไอ้นี่ งู
แต่พี่ก็เคยพายน้ำแบบสีแบบนี้ใช่ไหม
พันเลย
หนักกว่านี้ก็เคยพายมา
โอเคสบายใจละ
โหแล้วใครมาพี่ คนมาเที่ยวเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
จากคนนี้คือสบายใจละ
ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ป่ะคะคนนั้นอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่พี่ก็ยังอยู่
<laughs> พอพี่หนีมาก่อนเลยคนแรก <laughs> พี่รู้พี่มาแล้วน้องเฮ้ยลูกนี้ลูกอะไรคะขาวขาว
อันนี้ผักกุ้ม
มะกอกอ่ะ
คุณรู้สึกไงนั่นอ่ะ
ชื่ออะไรนะพี่
ผักกุ้ม
ผักกุ้ม
ลูกผักกุ้ม
กินได้ปะคะ
เออ
ดอกดอกกับใบไอ้ยอดมันอะกินได้แต่ลูกมันกินไม่ได้
อ๋อ ลูกมันเหมือนไอ้นี่เลยอะสีไข่ไข่ไข่เป็ดไข่ไก่
คือคุณนึกถึง TikTok หนึ่งที่บอกว่าพอเข้าป่าปุ๊บสงสัยทุกอย่าง มึงเลย
เออ <laughs> เอ้ามึงไม่เคยเจออย่างนี้นะนึกออกปะเนี่ยเนี่ยดูดิลูกมันอะ
เออเออ
เดี๋ยวเราจะพายไปเรื่อยๆสนุกสนุก
ทำไมถึงมีแต่แบบคำว่าทีรอทีรอ
เป็นภาษาอะไรคะทีรอ
ปากกะยอครับ
ปากกยอ
ใช่
อุ้ยเสื้อเสื้อเห็นเสื้อชาวเผ่านี่แพงไหมคะที่นี่
ก็ไม่ค่อยแพงนะ
ตัวละพันห้า <laughs> ก็ไม่ค่อยแพงนะครับตัวละพันห้า
ถ้าทากกับมือจะแพงครับ
โอ
แต่ถ้าเดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่องเยอะแล้ว
้
อ๋อ
โอ้แต่ว่าจากมือก็ใจนี่กว่าหรือเปล่า
มันจะทนกว่าครับ
ก็เป็น signature
อ่า
layer custom
แปลว่าก็เอาฝ้ายมา
ฝ้ายฝ้ายฝ้ายศิริรัตน์เลย
ปั่นเองเนี่ย
ใช่
โอ้นี่ไงน้ำตก
ไหนอะ
นั่นไงเป็นน้ำหยดฝอยๆลงมาจาก
ไหนอะ อ๋อ
หน้าผา
เดี๋ยวเอารูปมาเป็นหลักฐานว่าที่หายไปก็คือมาเที่ยวจริงๆนะ
มึงบอกอาจารย์ดิว่ามาสำรวจธรรมชาติ
เออมาสำรวจธรรมชาติสำรวจภูมิศาสตร์ประเทศไทย
มันจะมีช่วงที่น้ำตกไหลลงมาเยอะกว่านี้ไหมคะ หรือว่ามันก็ตกเป็นฝนอย่างนี้แหละทั้งปี
ข้างหน้านู่นนะครับน้ำตกใส่ลุงมันอาจจะตกเยอะหน่อย
อ๋อ อันนี้ยังไม่ใช่ทีเราเจาะเหรอ
ใช่นี่ที่เราจ่อ
อ้าว แต่ว่าข้างหน้า
ใส่ลุงอยู่ข้างหน้านู่นครับ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ทีเราเจาะไปว่าสายลุงใช่ไหมคะ
ไม่ น้ำตกสายฝน
อ๋อ น้ำตก อันนี้น้ำตกสายฝน
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่ก็เหมือนฝนจริง
โอ้ยสวยนะสวยอะ
เป็นแบบหินย้อยเลยอะ อุ้ย อิจฉาพี่ พี่ได้เห็นอย่างนี้ทุกอาทิตย์ไหม
ทุกวันเขาบอก
เกือบ ช่วงนี้ก็ไม่ทุกวันนานๆจะได้มาที
อันนี้มีชื่อไหมเนี่ย ลิ้นหมาอะไรเงี้ย
โอ้ย
เหมือนลิ้นเลยอะ
ผมก็ไม่รู้
มึงปล่อยเขาพายอะสบายใจว่าเขาเหนื่อยแล้วพายก็เหนื่อยแล้วมาพูดเหนื่อย ต้องแบบเค้นสมองอะไรเงี้ยข้างหน้าเลยวะอะไรเงี้ย
ข้างหน้าคืออะไรวะ
นะคะเออ
ไม่ มันจะได้รู้ไง เวลาเรามาเที่ยวเราก็ต้องแบบ story มันสำคัญ นึกออกไหม
นี่ครับข้างหน้านี่จะเป็นน้ำตกสายลุง
อ๋อทีรออะไรนะคะ
น้ำตกสายลุง
น้ำตกสายลุงถ้าภาษาปากากยอพูดว่า
มันไม่มีแล้วครับ
อ๋อโอเค
มันมีชื่อนี้ที่เดียว
อู้ ฟิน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 
เฮ้ยสวยอ่ะ
เราจบหลองอบต เดี๋ยวแหละ อบตก็ อบตเว้ย
โอ้ย พี่ อ๋อจอดเหรอะคะ
ใช่ครับ
จอดให้ดูเหรอพี่
ก็ถ่ายรูปก็ได้
โอ้
สุดยอด
เล่นน้ำเลยได้ไหมเนี่ย
โอ้ถ่ายรูปแล้วกูจะซึมซับธรรมชาติ พูดได้อย่างเงี้ย สองจ้วงไปห้าห้าจ้วงกูยกขึ้นมาถ่ายอย่างเงี้ย เอ้ยสวยชมพู่ถ่ายไว้นะสวยอ่ะอ่า สวยจังสวยจัง
อืม ถ้าเดือนกุมภามันจะมีน้ำแบบตกลงมาอย่างนี้ไหมคะ
มันก็มีน้อยครับ
อ๋อ แต่ว่ามีทั้งปีเหรอ
สวยจัง
อุ๊ย พี่ไปบวกบวกกับไม้ไผ่
ว่านี่คือน้ำนี่เขามีให้เราปะ
ใช่ เปล่าเขาบอกว่าน้ำถ่วงเรือ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นเจ้าสาว
ดูดิ ชุดอ๋อชุดเจ้าสาว มีชื่ออีกแล้ว มีชื่อหมดเลยปะเนี่ยพี่ทั้งป่าเนี่ย
เขาคิดเพื่อมึงคนเดียวเลยมึงถามเขาว่าคิดมาตอบสมองประมวลผลอย่างรวดเร็วอะ
ดูดิ
คิดแล้วเฮียเด็กมึงถามอีกแล้ว
คือต้นไม้แม่งโคตร survivor อะแบบอยู่ข้างบนแต่ว่า ปล่อยรากมาจนถึงตรงเนี้ย
อืมแล้วรู้ตัวว่าเราพูดกันอยู่สองคน
<laughs>
<laughs> แต่เดี๋ยวมันจะเงียบเกินนะไม่อยาก
เพื่อนบอกว่า มึงหยุดบ้างดิ
เฮ้ยสวยอะชมพู่มึงถ่ายนี่ดิ
เออ ก็เหมือนเมื่อกี้ที่ล่องมานะ
หรอ
เออ เลิศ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 
เดี๋ยวค่อยมีเสียงไปเลย เสียง
โหแบบ
เห็นว่าไม่มีเสียงก็จะสงบเกิน
ทำสบายหูดีวะ
ขากลับนี่คือแบบพายกลับพร้อมกันไหมอย่างนี้ก็มีเพื่อนแล้วใช่ไหม
พี่เขาบอกไม่พายกลับ
มึงจะพายทวนน้ำเหรอ
อ๋อ
ไปเก่า
พาย
อ่าขึ้นรถ
มึงต้องจ่ายพี่เขาอีกละคนละหมื่น
พายทวนน้ำ
อ่ะ เออว่ะลืมเลย
ไปไปสองชั่วโมงสามชั่วโมง
กลับยี่สิบชั่วโมง
โอ้เป็นเดือนแล้วมั้ง
โอ้
แบบพายห้าจ้วงถอยหลังไปสิบจ้วงเนี้ย
เออว่ะคิดไม่ได้
มึงมันเป็นแม่น้ำมันไหลทางเดียวนะไม่ใช่แบบรถไฟฟ้าที่แบบ
<laughs> ชีวิตอยู่อยู่แต่เมืองกรุงอะ <laughs> ห้ามหลงป่าเด็ดขาดอะ
กูบอกอย่างว่ากูแบบยอมลำบากกูยอมตายก่อนแล้ว
เพราะว่าถ้าถ้าหลงมึงน่าจะหาแบบ บี ที เอส อะว่าแบบ จะไปหามึง
เฮลโลเฮลโล
โอ้ยไม่ชอบให้เห็นแบบมีขวดมีอะไรอย่างนี้
ว่าอาจจะเป็นไอ้นี่นะทุน
มาเป็นนักอนุรักษ์มาช่วยกันเก็บ ตรงนี้มีชื่อไหมพี่ ดูเหมือนจะมีชื่อ
เขาคิดแล้วเขาคิดในใจแล้ว
ชื่ออะไรดีวะ
คิดหายแล้วถามอยู่นั่นแหละที่หลังเขากลับไปเขาไปนี่แหละทำ
จะชื่ออะไรดีวะ
list รายชื่อทุกอย่างที่ในป่ากันคนเจอคนแบบ
ไม่ที่หลังมีป้ายแล้ว ไม่ต้องพูด
เออ
ดูเอาเองเลย
แต่จะพูดกูคิดให้เสาเขาควาย
โอ้
โอ้ย
กูไม่ต้องการ <laughs> เดี๋ยวถ้ามี